นี่เดี๋ยวใกล้จะถึงขั้นตอนการทำแผ่นยางพารานะครับวันนี้ยางพารายางพาราอีก่บเ้าหัวเด๋ออยายางพาราอีกนะแค่ยางพารายางไม่ต้องไยู่ห้องยองหม่อนแผ่นหม่อนขึ้น อนอใ้หลายแฟนก็วันนี้อออันนี้เราต้บดอยนะต้บดเนี่องก็แล้วเเลยเลยอไปเนาะหน่ากีนให้แม่ไ้ลยกินเต้าใจ

มันว huh? ่ะม so nice ัน yeah. มันเหมือนมันเหมือนเปนี <h <h ่ยสักอย่างมันเหมือนมันเปลนยังก็เ no> งินเดือนมาได้กีนนี่จะขายก็ข้าวได้ทันเร็วดีอ่าน้ันใหญ่จ้ะสักสองเลขสักสามปีได้กินเนาะมปีได้กินหราถึงสามปีสองปีสักสักแต่ถ้าอร่อยเร็วก็แห้งหัว น้อยนี่ครับบันเอกมาบัจแจกมาเจอก,กันแล้วนั่นนะไม่ค่อยเหนียวก็เนี่ทองคำเงินตอนนี้ไม่ใหญ่เดี๋ยวทำขั้ตนตอนการทำยางนะครับตอนนี้กำลังเหยียบยางนะครับ <ทำ S 1> เหยียบยาง,ยางดูมาได้บ้านไทยวิดีโอให้หน่อยให้บ้าน,น

Hãy tiêm mấy ngày tết hàng ngày mấy năm nay đã dùng khan dùng Nó thì có bát thắng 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 cốt thắng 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 đến thắng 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 nè. thắng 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 thắng

chị là nó không chẳng Phải <laughs> đang đeo nè Sọ bánh nó, nó xích câu <laughs> Để nó hay này không câu này sống nhớt nhá nhá